โอเค เสร็จแล้วถ่ายรูปกัน โอเค มีสามคน อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ก็พระอาจารย์ใช่ไหม เมื่อก่อนคนจีนก็ว่า ลงมาสาย เถิงผู้การ ลงมาสายเถิงผู้การ ที่จะจับเจอส่วนใหญ่นะ หนึ่งอย่างนะ จับที่นี่ จับที่ โอเค ว่าไปนะ ได้ ให้มันมานะ โอเค ถ้าจะถ่ายยังไงสวย โอเค เอาสู้ว่า หนึ่ง สอง สาม
它的这个温度呢，一般是90度，到90度的话，我们会泡茶。因为中国的啊，
เมื่อกี้พี่บอกแล้ว ทำไมอาจารย์เขาถึงทำแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะอะไร เพราะอะไรนะ เพราะเขาใช้น้ำร้อนลวกมันก่อน ก็ได้ เหลืออีกสอง
好，感谢。
กลับมาข้างหน้านะคะ จะได้ไม่เปื้อน น้องๆ ตัวเนี้ยอ่านว่าอะไร เป็นอีกส่วนนะคะที่เราพับออกมา
的下面一点点，一样，宽度一样。窗花。
我又重新想过，只要能见到日梦，写下当年的你的我，谁料可都此一生。
กับผมเป็นพิธีกร มะม่วงนะครับ
ค่ะชื่อมะม่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะและที่นี่คือสถาบันขงจื๊อมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เราจะมาทำการเปิดกิจกรรมกันที่นี่นะคะ มีดิฉันพี่เมย์เป็นพิธีกรงาน ลำดับแรกเชิญโรงเรียนสตูลพิมานพิทยาสรรค์มาทำการแสดงเต้นของชนเผ่าจ้วงในเพลงชันเกอเทียนชูเย่เลี่ยงไหลเชิญรับชมค่ะ
想雄彭蠡之滨，雁阵。
มาสงขลากันไหม สงขลา สงขลาลองมาสงขลากันไหม สงขลาลองมาสงขลากันไหม
เจียงค่ะ
如你梳妆，冉冉檀香渡过窗，心事我在等你，啊，我在等你。
那么今天的交流演出到这里暂时告一段落了，欢迎大家继续参观浏览开放日更多更有趣的活动，谢谢大家。
ขอจบการแสดงงานในบ่ายนี้นะคะ แล้วก็ลำดับต่อไปเชิญทุกท่านเข้าร่วม รมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ。